พี่น้องเอ้ย ซอยแดพี่น้อง ซอยแด ซอยแดพี่น้องเอ้ย ซอยแดพี่น้องเอ้ย
ประเทศลาวแขวงหลวงน้ำทา ล่าสุดเอาไม่อยู่แล้วน้ำท่วมขึ้นสูงหนักกว่าเก่า กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับซองสาวลาวอุดมไซอีกคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สาวไลก็สิพาทุกคนไปรับชมคลิป น้ำท่วมสปปลาวอยู่แขวงหลวงน้ำทาเนาะซึ่งเป็นน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้เนาะทุกคนเอ่อเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนนี้ เสียหายหนักเนาะทุกคน ต้องการความช่วยเหลือด่วนเนาะทุกคนถ้าใครที่มี น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ต้องการอยากบริจาคก็ไปช่วยไปบริจาคทาง แขวงหลวงน้ำทาผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมได้เด้อทุกคน ก่อนอื่นสาวไลก็ขอฝากเป็นกำลังใจเนาะทุกคน ที่ถูกภัยน้ำท่วมในตอนนี้อยู่แขวงหลวงน้ำทาก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกท่านเนาะทุก และก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้น ภัยน้ำท่วมนี้ไปด้วยเร็วเนาะทุกคนเดี๋ยวเป็นจังไดเฮาไปรับชมคลิปนำกันเลยเนาะทุกคนไปกันเลย
เอ้ยขอความช่วยเหลือเด้อออกไปไหนแล้วอยู่ข้างหลังคาเด้อ ไปมีเรือมีหนังซอยเด้อ
บันทึกเด้อเหตุการณ์น้ำท่วมหลวงน้ำทา ครั้งวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ น้ำท่วม สายน้ำท่าเลยในนั้นน้ำไหล ทะลุเข้ามา ท่วมใหญ่ที่สุดเป็นครั้งประวัติศาสตร์ เฮ้
มันท่วมได้พอ
กำลังขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นี่ นี่มันขึ้นฮอดที่
เขื่อนสันเดียวนี่ที่ว่าลิบละเนาะ เออ ยังสิสืบต่อตกอีกหมดคืนบ่ฮู้ว่า สิเป็นอะไรเนาะสถานการณ์ปัจจุบันนี้นับมือนับ เอ่อมวลน้ำกำลังไหลมาอย่าง ว่องไวนี่นะแห้งขนาดเลย เนาะ ฮะ
สภาพการน้ำท่วมบ้านดอนสัมพันธ์เนอ
ช่วยเหลือได้อีกสามคนละเด้อ พี่น้องเอ้ย ช่วยแด่พี่น้อง ช่วยแด่ ช่วยแด่พี่น้องเอ้ย ช่วยแด่พี่น้องเอ้ย
อดทนอดทนกำลังลำเลียงกันเด้ออดทน เอาเอาน้ำไปกินกันไว้ ไตมาได้บ่ให้ผู้ชายไตมาไหม มันเข้าบ่ได้เลย ทางในมีน้ำกินบ่ทางใน ตัวควายกับแซ่นี่
ต่อเด้อเมื่อกี้แม่นนั่นเงินเน็ตหมดเน็ตเน็ตลุด ตังมาเต็มแล้ว
ตังเขาอีไปแล้ว
ไปหนึ่งไป นี่เบิ่งเด้อ อันน่ะถังบ้านยายของอินโดกันกำลังไหลมา
อันนั้นอยู่หลังคาของมีคนเจ้าของ ที่ซอยจะได้น้ำไหลมันแห้ง คือน้ำปลาไหลหลากนะ นี่เกิดแต่ที่เหลือจะตีเกิด ให้จะได้ใส่
นี่อันนาเจ้าของผู้อยู่มันยืนอยู่เทิงหลังคาอยู่ภาษางมา
ยางลงไปน้ำเย็น ไปถึงเครื่องซักน้ำ แล้วล้าง
เป็นท่อน้ำอันโตเป็นเป็นท่อน้ำอันนั้นน่ะนี่ของสางนางโนคันมันไหล ออกมาหมด
ไปหาเราไปได้น้ำไหลแห้ง แล้วมีอีนึงที่หันที่
นี่ท่อน้ำกำลังไหลมาแล้วเออบ่แม่นถังน้ำใหญ่ๆนี่ เออ อันนี้มันเจ้าของผู้อยู่ติดอยู่หั่น
เดี๋ยวมันแบบพวกทอดเสาไฟฟ้าลงมา เสาเสาที่ใต้นี่มันพวกในห้อง แล้วก็โล่ง เดี๋ยวอันนั้นจะมีหลังคาอยู่
ตัวมาแดตัวเป็ดตัวไก่แด
จะได้รู้ตัวมันก็ไม่ได้เอาไป
โอ้ยนี่เข้ามาหันเราท่อนี่ พอมันติดอยู่หันเรานี่ กันกันสากันฮักแอ ทอทอใหญ่ๆเออว่าเป็นทอถังน้ำใหญ่ๆหั่นไหลเข้ามาหันเรา อืม ได้แล้วรถเล่าบดล็อกไหลแล้ว
นี่นะคุณจะท่านเป่าลมพยาสวนไปมาเมื่อกี้คุณจะเป่าลมพยามันโดนจูก็
สุดก็สั่งไปเอานะ
โอ้มายาจอเลยไม่ทำสัว
แม่นก็ตอน บ่แม่นตอนตะกี้อันก็บอกกู้แล้วว่าเขาว่าวันนั้นบ่มีก็ช่วยออกมาบ่ได้แล้วหิเอาเสื้อไปละยังได้อยู่ ที่นี่มันมีทางตัวพันลิตรนี่
ไปเคยแค่
พันลิตรมากางอยู่บนหัน กางอยู่บนหันปะแป้งลุงเฟือเนี่ยอันนี้มันหันปะแป้งลุงเฟือใครก็ซอยอยู่ตลาดทันเด้ ใครก็ซอยแผ่นอยู่ตลาดทันเด้ ก่อนหมดแล้ว หน้าหนาวหำเน่เด้ติดอยู่นี่อยู่ อ่าผู้อยู่เน่เอาตุ๋ยเน่
โอ้สูบคนนะเนาะ
มันอย่างนี้ ใส่โอ้รถวิโก้นั่น ไหลแล้ว รถวิโก้ของอนายนก นี่ หน่วยซิ่วกำลังมาสวย สู้ๆเด้อพี่น้องเขาเด้อ ประสบภัยน้ำท่วมบ้านคนไซ คนไซเขื่อนหลวงน้ำทา
เคนมาแล้วรถเคนมาแล้ว
ฮะ
เคนไหลแล้ว
รถเคน
เด้มันมาขนาดนั้นรถเคนไหนเนี่ย
โอ้รถเคนนี่นกนะ
รถไฟเนี่ย
รถเคนนกโอ้ เออ
นกอ่ะเคนไปเลย
รถ รถเคนกำลังไหลมา มือแม่เป่าเข่า พี่น้องเอ้ย เป่าเข่าเด้ทางก็ไหลหมด นี่
รถเคนอยู่นี่ใช่ไหม
นี่
ทางน้ำก้า
ทางน้ำนี่เด้ทางน้ำเป็น อันนี้ ทางน้ำพันลิตรนี่มันไปแล้วสามสี่อันแล้วแล้วก็อันตัวเป็นอัน โอ้อันนี้นี่มันบักหลายๆอันเป็นร้อยอันแล้วสางนกน่ะ สางห้ามขายเครื่องก่อสร้างนังนกคันเด้ เออไปแล้วโอ้ยเอาตุ๋ยเอ้ยนี่
ทางน้ำแค่นั้นไปแล้ว
ทางน้ำอันอาหารขายเครื่องก่อสร้างนก
โอ้ไปไป
โอ้ยขายเรือมาได้ละเต้ อันนั้นมัน ลังเข่าซวยผูกติดอยู่เทิงหลังคา
รถเคนไหลมาแล้วแต่ว่ามาข้างนั่นเสร็จแล้ว
มีรถเคนแดแล้วก็รถฮอนไดแดรถวิโก้แด คือมันสร้างเก็บเครื่องของอันห้านขายเครื่องก่อสร้างนั่งนกหัน แล้วก็มีพนักงานจำนวนหนึ่งติดอยู่หันวะเนี่ย
เป็นจังได้ทุกคนหลังจากที่ได้รับชมคลิป น้ำท่วมแขวงหลวงน้ำทาเนาะทุกคน ซึ่งท่วมหนักที่สุดก็อยู่ในโตเมืองแขวงหลวงน้ำทาเนาะทุกคนมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เดียวสาวไลเข้าไปตอบเมนต์ให้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลแน่เด้อทุกคนคือเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้กราบสบายดี